เปิดนี้มืดกว่าวันนั้นเนอะ
เปิดได้
Yeah ลุงนี้มาเปิดไม่เปิดปาขึ้นมา ให้มาดีพี่เรื่อง อื่นมาดีพี่โยง พี่โยงมองโยกเข้าไปให้พี่นัทจะบอลได้ยังได้อยู่ ให้ดีวีเรื่องพี่เรื่องให้ดีพี่บอลตัดเข้ามาให้พี่นัทยิงลูกนี้เฮ้ย 1-0 โอ้เสาแรก โอ้กลับมาดีพี่มด ได้พี่เบิร์ด กลับมาดีพี่มด ย้อนไปยังหาให้ไปตรงกลางให้ดีพี่แชมป์ ดึงหลอกจังหวะเอาบอลพันแข้งมันขายยังได้อยู่พี่แชมป์ลองยิงกันลูกนี้โอ้ ออกเบียดเสาแรกไป ให้ไม่ได้ให้มาที่พี่เอิร์ธเหมือนเดิม หาพี่มดพี่เอิร์ธให้มาที่พี่วินเยอะข้ามไปเอ้ยมีพี่เบนซ์เอา ย้อนกลับมาที่พี่โยงโยงมองแล้วโตบอลโตให้ที่พี่นัทหลังลายพี่นัทเทิร์นรอพี่เป้ให้ต่อมาที่พี่บอล ไม่ยิงให้มาที่พี่นัทยิงโง่เหินข้ามคาน ฮะ โดนเหรอ อ้าวคอนเนอร์เหรอครับโอ้ ปัดเหรอ ให้มาที่พี่วินเฮ้ยพี่แชมป์มองหาแล้วให้ที่พี่วินไกลตัวไปหน่อยหรือเปล่าพี่วินยิงเลยนะเอ้าโอ้เรียบร้อยเลย1-1จากการยิงของพี่วิน ดอมพี่วินต้องใช้ใหม่ ได้อยู่พี่โยกติดเยอะ ให้ที่พี่เพชรให้วันทัดไปที่พี่มด ให้มันเยอะเหมือนเดิม พี่มดมองแล้วได้เปรียบตัวผู้เล่นโต้ยควายถึงจังหวะโรนลโดให้พี่แชมป์ลองแล้วยิงด้วยซ้ายเอ้ยอยากได้พี่เบนเฮ้ย
เฮ้ย
พี่เบน
พี่เบน ยิงคือผู้รักษาประตู
งานมาพี่เบิร์ด โอ้ได้เวลาบุกแล้วพี่ได้เวลาบุกให้เอาเอ้ยอยากได้พี่วินยิงลูกนี้เสาหนึ่งเอ้ยชนเสา พี่แชมป์จะได้บอล พี่แชมป์หลอกยังหาไม่มีผู้เล่นหลอกใช้ความสามารถอยู่ ยังไม่ขยับยังได้เปรียบอยู่เอ้าพี่วินเอ้ยยิงใส่ก้อยกลับมาพี่แชมป์ตีเอาตีพี่เบนอีกอ้าววันโต้ของพี่วีไอเฮ้ยไม่ใช่แมน เอสจี หายพี่นัทพี่มดยิงหาจังหวะใช้ความเร็ว หลอกหนึ่งจังหวะยังไม่เปิด กลับมาที่พี่แชมป์ให้ พี่แชมป์ยังได้อยู่ไหมเอ้าพี่วิทย์เฮ้ยชนกันมุง
เฮ้ย
ไปเก็บบอล
ไอ้เหี้ยข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว
โก้ ไป
มันเข้าไปข้างใน
โอ้
รอก่อน
หมดเวลา เสมอกันไป1-1ครับผม ไทย
มันเข้าไปข้างในรอจบก่อน